ลำไยนะครับ ปีนี้ออกเยอะมากเลย ตอนนี้ลูกก็ปานกลางนะครับ ไม่ค่อยใหญ่ ก็เดี๋ยวถ้าสุกคงจะรู้อีกทีว่าลูก เป็นลำไยน่าจะเป็น พื้นเมือง เป็นลำไย เขาเรียกลำไยกะโหลก แต่ว่ามันกลายพันธุ์แล้วเป็นลูกเล็ก น่าจะเป็นลำไยสีชมพูหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ <laughs> แต่ปีนี้ออกเยอะมากเลย แต่มันก็จะร่วงตลอดเวลานั่นแหละ น่าจะร่วงตลอดเวลา เยอะมากๆ ผมเห็นเจ้าของบ้านเองเห็นก็เยอะ มีหลายต้นนะครับ ตรงนี้ต้นหนึ่ง อ๋อ ฝั่งนู้นอีกต้นนี่ นี่ครับ ถ่ายได้เห็นก็บางส่วน ตัวนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็มีบังอยู่ มันก็มีบังอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวจะถ่ายดูหลายๆต้น เยอะมากๆลำไย แค่ต้นเดียวนะ ต้นนี้สูงมาก ประมาณสัก5 เมตรได้ จะขายก็ กิโลประมาณ 35 ถึง 40 50 บาท ค่านั้นก็อยู่ประมาณนี้ครับ บางคนก็สั่งก็มีค่าขนส่งกิโลก็ต้องบวกค่าขนส่งไป30 บาทครับ ถ้า10 กิโลค่าขนส่งก็เป็น120ค่าขนส่งต่างหากค่ากล่องอีก30 บาทกล่องใหญ่นี่ก็จะแพงหน่อย30 บาท40 บาทค่ากล่อง รวมทั้งค่าส่งค่ากล่องก็ ประมาณ180 บาทครับค่าส่ง ถ้าใครจะกินก็ จ่ายเงิน โอนเงินครับโอนเงินเขาเรียกโอนเงินไว้ ก็มีทั่วไป เนี่ยฝั่งนี้ก็มีนะลำไย นี่ขยายใหญ่เห็นชัดๆครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งลำไย ก็ มีประมาณ 4-5 ต้นครับลำไยนี่ อันนี้ต้นใหญ่ มีหลายพันธุ์ครับ มีอีดอ มีชมพู แล้วก็มี ลำไย พื้นเมืองพวกนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่สารเร่งนะครับ ไม่ได้ใส่สารเร่ง